ใครยังไม่ได้นอนใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้นอนเป็นหุ่นให้อาตมา one one person one time อืม อ่านี่ who you got you got your color upper อ่า and you นะสีแดงนะเขียวเขียวกับเขียวนะ อ่านี่ของใคร ของอาโกโก้ อ่ายังจำชื่อแกไม่ได้นะอา
อาลูกะ
อาลูกาอาลูโกอาลูกา
Baru.
โอเคอันนี้อันนี้ยังไม่ได้นอนหรือว่าอ่ะเสื้อชมพูนอนก็ได้ทำความอันนี้เลย เดี๋ยวจะท่านั่งเลย โอ้วันนี้ลืมเช็ดเตียงไม่เป็นไรนะ โอเควันนี้จะเร็วหน่อย เดี๋ยวอันนี้ขาสั้นยาวไหมเนี่ย
ค่ะไม่
ไม่ไม่เท่าใช่ไหมเออเนี่ยเดี๋ยวดูเคสนี้ให้ดู
ไม่เท่า
เวลานอนเนี่ยให้เราสัมผัสด้วยบางทีเรานวดกันเราไม่รู้ว่าน้ำหนักยังไงนวดยังไงอันนี้ไม่ได้ถ้าเราได้ถูกถูกนวดปุ๊บเราจะได้สัมผัสดูอ๋อน้ำหนักอย่างนี้อ่าหูแม่นี่แล้วก็เนี่ยเรานวดเนี่ยอาตมาสอนเนี่ยอนุบาลอนุบาลนะ basic basic นะแต่ถ้าเราไปเจออาตมาไปเจอหมอ chiropractic ที่เยอรมันที่อะไรนะ แฟรงก์เฟิร์ตนะก็คือว่าไปแลกเปลี่ยนให้ คุณคุณอะไรนะคุณหลิงติดต่อให้นะพอดีไปกินข้าวที่ร้านอันนั้นปุ๊บไปเจอภรรยาของหมอ chiropractic เขาว่าเออเขาถามว่าเอ๊ะอายุไปแล้วคุณมาวัดเนี่ยอาตมาว่าอาตมาเป็นหมออาจารย์สอนจากโอ้อย่างนั้นนะแฟนฉันก็เป็นอาจารย์สอนกระดูกอ้าวงั้นอยากจะไปพบได้ไหมได้เดี๋ยวทมินให้เขานัดให้อันนั้นไปพบโอ้โหเป็นตึกหลังๆใหญ่ๆแบบนี้แล้วเขามีหมอ chiropractic เช่าเป็นห้องห้องห้องเสร็จแล้วไปปุ๊บโอ้โหเขาก็ต้อนรับอย่างดีนะเพราะเราต่างประเทศมานะต้อนรับอย่างดีไปปุ๊บเราว่าเราจะมาดูเขาอะไรนะใครทำ chiropractic อะไรปุ๊บไม่เอาอะหมอ chiropractic มันนอนก่อนเลยตกใจแล้วให้เราทำให้มันเลยโอ้โหอะไรเนี่ยไม่เคยรู้เจอหน้ากันอยู่ๆดีๆมันให้เราทำเลย I go เยอรมนีนะ one the chiropractic center after that I go I want to go to look he do and but uh, go inside he he the chiropractic doctor he like this and I do for you <laughs> เขาดู but I okay เขานอนคว่ำปุ๊บอาตมาก็ยังไงเขาให้เขามั่นใจเรานอนแล้วโอ้เตียงเขาอย่างดีเตียงแข็งเราก็ทำทำตามที่อาตมาทำ เสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วพออาตมาทำเสร็จแล้วปุ๊บก็เอ้าบอกเขาอาตมาอาตมาว่าอยากจะให้เขาลองดูอาตมานอนพอเขานอนปุ๊บโอ้โหเขาใส่อาตมาไปนะชุดใหญ่จริงๆเลยเขาตัวฝรั่งมันตัวใหญ่ใช่ไหมไม่ตัวแบบใหญ่ๆน้ำใส เขาบอกว่าอาตมาเนี่ยกระดูกมันจะย่อยไปเลยอาตมาโอ้โหเราทำเนี่ยมันแค่นี่กันนิดเดียวอาตมาตั้งแต่นั้นมาอาตมาเริ่มไม่กลัวเท่าไหร่แล้วนะสังเกตเวลาอาตมาเจออาจารย์เยะก็ดีอาจารย์เอกโอ้โหเขาทำเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักมันแรงมากอันนี้เราทำกัน soft ๆนะไม่ต้องกลัว Where I do not really big นะ is I see the sometimes America Europe doctor chiropractic oh he do really big นะ don't worry นะ อันนี้เป็นอะไรไปเหยียบอะไรมาเนี่ยหรือว่าไฝ
ไฟค่ะ
ไฝอ่ะไฝจริงๆอ่ะโอ้โหอันนี้ไปต่างประเทศได้นะเนี่ยชอบเดินทางนั่นเนี่ยไม่อยู่กับที่เลยเนี่ยอืม
ใช่ค่ะ
เออดูใช่ไหมชอบเดินทางป่ะ
ถ้ามีตังค่ะ
ถ้ามีตังค์นะ เอออ่านะดูนะเนี่ยไหม
เป็นทุกคนเลยนะ
เนี่ยไหมดูสั้นยาวเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าเนี่ยบอกว่าสั้นยาวเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมากนะแค่จัดคอนะเรามาดูนะแค่จัดคอที่บอกนะ
ตัดเถอะ ตัดตัดเถอะ
อืม
ไม่ไม่ต้องเอาไว้แล้ว
ยกมือ
ตัดเลย
ไม่หักหักทิ้ง
เสียเวลาไม่ทำไม่เป็น
นะ มือไขว้กันไหมมือท้องเท้านะ เออไม่ว่านอนหงายก็ได้นอนนอนคว่ำก็ได้นะอ่า อันที่เสือคอรองอ่ะคอคอ เก่งไปโอ้โหหลัง ไหล่มันตึงหน้าดูเลยไม่ไม่คดได้ไง อืม
ใช่
แค่เนี้ย
มันหักออกเอง
ดู ดู
อืม มีเต็มเต็มเลย ทำได้ทำไมอะ
ง่ายจริงๆเลยนะ
เรียก
เออไม่ต้องมาทำอะไรเออห่างประมาณมิลหนึ่งเห็นไหมเออ
ห้องจบ
ไม่ได้ควัก you do the ควักควักโอเค
แบบ
can do sometimes after that he uh, he he like to uh, sick uh, and uh, uh, two or three weeks and come back again โอเคอันนี้เช็คนะเวลายืนเนี่ยพยายามยืนให้มันท่ามันแบบ อะไร station เขาเรียกอะไร stand แบบสวยๆหน่อย อันนี้ก็กระเพาะลำไส้ไม่ค่อยดีนะแต่กระดูกใช้ได้อยู่ตรงอยู่ แต่ตรงนี้มันจะตึงๆนะกล้ามเนื้อบางทีเราจับเนี่ยเราจะรู้ตรงไหนตึงๆตรงนั้นจะมีปัญหาอันนี้จะตึงๆอันนี้ก็ท้องผูกบางทีไม่ค่อยถ่ายกินแล้วไม่ค่อยขี้ขี้เหนียว เป็นไหม
ขี้เหม็นเลย
ขี้เหม็นด้วยเราจะไปดมมันทำไมอ่ะ ขี้เหม็นนี่คนก็คนไหนขี้ตัวเองจะหอมที่สุดหรอกขี้คนอื่นเนี่ยเหม็นหมดเลย เนี่ยเราเราก็จำท่องโฟกัสย่อๆด้านข้างหน้านี่ก็พอแล้วถ้าคนมีปัญหาตรงไหน ข้าวๆเนี่ยเนี่ยช่วงระหว่างที่หนึ่งถึงที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นพวกปอดหัวใจอะไรๆเนี่ยเราดูอวัยวะภายในอยู่ตรงไหนแล้วก็ไล่ลงไปนะมันไม่ไม่ยากแล้วนะเดี๋ยวจะมีชีตอยู่ไม่รู้ว่าจะแจกว่าจะให้นะปกติแจกปกติให้แจก แจกชุดละพันไม่ใช่ให้ชุดละพันนี่ไม่ใช่อะไรนะบางคนเขาบูชาไปชุดละพันนะมีภาพหกภาพอ่ะนะเดี๋ยวดู เดี๋ยวพวกเราถ้าน่ารักน่ารักนี้เดี๋ยวแจกฟรีอยู่
เรื่องอะไร ไปใส่ไปใส่เลย
ให้เปิดคลินิกให้มารับได้ถ้ายังไม่เปิดนี่ยังไม่ให้ดีกว่านะ
อืม เปิดพรุ่งนี้เลยค่ะ
ฮะเปิดพวกนี้เลย เมื่อกี้เราอันนี้ไปแล้วนะอ้าปากเนี่ย
จบ
อันนี้ไม่มีผ่าตัดเลยเนาะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าเด็กเด็กกับผู้ผู้ชราหรือว่าคนกระดูกพรุนอะไรไม่ต้องออกแรงมากนะอ่า is student and old man or old
เด็ก
old old
ได้
old person นะ
สามขวบยัง ได้เลยเด็กอ่อนยังได้เลย
not not ไม่ต้องแรงมาก up open your mouth up
แต่ว่าก็ต้องเบามือเราก็ต้องต้องดูเขาเป็นหลัก
โอ้
ยิ่งจับตั้งแต่เด็กๆลูกแบบดี
เพราะเมื่อวานเนี่ยมันจัดไปเยอะแล้วนวดไปเยอะมันคลายไปเยอะเลยวันนี้ยิ่งง่ายใหญ่นะ โอเค relax นะ เราดูเลยนะ โอเค
อันนี้คือเริ่มตั้งแต่
ฮะ
ข้อที่เท่าไหร่นะ
ประมาณ เอล ห้า เอล สี่ เอล สาม เอล หนึ่ง เนี่ย
อ๋อใน
So this this exercise is for the back. Uh,
Yeah, back, low back, uh, back pain.
okay.
Uh, uh, L one, L two, L five, L six, uh, L one, L two, L five,
And two.
ก็ คือ
L T อ่ะ L T ไอ้ไปไปครับ อืม อ่า Yeah, you see, you disappoint after that he the really have to uh, the same same the dog อ่ะ อืม อืม
ก็
อืม
ไม่ต้องทำแบบนี้
อืม
ถ้ามันเร็วก็วันหนึ่งก็รับได้เป็น มาคน
โอ้ย วันหนึ่งเนี่ยแต่มาเคยทำสามชั่วโมงหนึ่งร้อยอ่ะ อืมสามชั่วโมงหนึ่งร้อยเราคิดว่าคนกี่นาทีเราถามไปสิ
ออกออกมามือตรงนี้
ฮะ
คนละไม่หนึ่งนาที
ฮะ
ออกมามือตรงนี้
ฮะ สาม
คนละหนึ่งนาทีอยู่คนละนาทีนิดๆอ่ะ
สามสามชั่วโมงหนึ่งร้อยคนประมาณไม่ถึงสิหกสิบนาทีก็
ประมาณประมาณนาทีแปด
นะ สองสามทีดึงปั๊บจัดปั๊บดึงปั๊บจัดมีพระจัดโอเคเสร็จแล้ว จัดที่ไหนจัดที่ม่อนฤาษีเราตามไปดูได้เอาหน่วยที่วัดม่อนฤาษีพระนี่เต็มเลยนะล้อมแบบเดือนล้อมดาวเลยนะคือเตียงแต่มาไปสิบสามเตียงแต่จัดกระดูกได้มันเป็นให้พระได้แค่เจ็ดเตียงเพราะหมอมีแค่เจ็ดคนตอนนั้นรุ่นนั้นหมอก็ไปไหม
ทำงี้ ทำงี้
ไม่ครับ
ไปนะใช่
ไปทุกรุ่นนะครับ
เออไม่รุ่นที่พระเยอะๆนะหกร้อยเจ็ดร้อยไปนะรุ่นนั้นนะ
ไปครับครับไปครับโอ้
คนละเตียงเลยนะโอ้โหแบบ
โอ้หมดแรงครับ
เหงื่อเนี่ยท่วมตัวเลยนะสามชั่วโมงน้ำเนี่ยกินไปเนี่ยไม่ได้ไปห้องน้ำสามชั่วโมงเนี่ยโอ้โหแบบอันไว้พระนี่จองคิวยาวเหยียดเหมือนกับรับบัตรคิวอะไรอะไรเขาเนี่ยจับดึงคอจับโอ้โหไวมากๆเลย โอเคต่อไปใครยังไม่ได้ขึ้นลงอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ลงนอนหงายเอาหมอนมา เดี๋ยวจะท่านั่งอันนี้คนท่านั่ง โอเคนอนหงายเอาแว่นออกก่อน อันนี้ผ่าตัดมาไม่ไม่มีนะโอเคขยับ
โอ้ย
โอเคโอเค อันนี้ดูแล้วเอออันนี้ดูขานี่ปกติดูเห็นไหมปกติไหมหกสิบหกสิบใช่ไหมร้อยแปดสิบไม่ค่อยอันนี้ลองเขย่าเขย่าแล้วปล่อยดูนะ
โอ้ย
อ่าลองไป อ่าโอเคอยู่ มันจะตรงมันจะซื่อขึ้นหน่อยมันที่จริงมันต้องเอียงสักหกสิบอย่างนี้อ่า ตรงนี้ใช้ได้หรือว่าใช้ได้
สีแดงรู้แล้ว
อืมอันนี้สายตาไม่ค่อยดีเลยอ่าเนี่ยเห็นไหมสายตาเนี่ยสับตรงนี้ไหมตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้อีกนะอันนี้น่าจะดูคอมพิวเตอร์เยอะอ่าเล่นไลน์เล่นฟุตเล่นเฟซแล้วอ่า เนี่ยดูดิ อ่าสายตาไม่ค่อยดี สายตาจะนี่ สายตาใส่แว่นนี่เท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบใส่มากี่ปีแล้ว
ละหลายหลายปี
หลายปีแล้ว นั่งหน้าคอมเยอะไปหน่อยนะอ่าโอเค นะ yes he the ear not very good นะ very pain ถ้าเราจะเช็คดูว่าตรงไหนมันจะเจ็บมากๆอ่ะที่ที่มันกล้ามเนื้อมันแข็งๆเนี่ยเรามือแค่กดไปแค่นี้เห็นไหม
ใช่ ใช่
อ่าเขาจะอันนี้เลยที่ไม่ที่ไม่มีปัญหามันก็ไม่เจ็บนะเห็นไหม
เออ ประมาณ
อ่าอ่า บางทีเราจะล็อกก็ได้เราจะล็อกข้อไหนข้อที่ไม่มีปัญหาก็ได้ข้ออื่นไม่ใช่นี่กับอาจารย์แย่ท่านจะจับไม่จับทีเดียวอ่าสมมติข้อนี้มีปัญหาท่านก็จับข้อเดียวอ่าจับข้อเดียวนี่บางทีเราก็ล็อกไว้เห็นไหม อืม นี่จับสมมติว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็จับ จับอ่าล็อกไว้เห็นไหมล็อกไว้ตรงนี้อ่าแล้วก็ยืดมาเห็นไหม อืมล็อกไว้บางที อ่าเนี่ยอันนี้จะโผล่ไปสองข้ออย่ายกมือขึ้น เอาแรงสู้ ข้างนี้เอาแรงสู้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าข้อไหนมันไม่โอเค
ก็นี่ไงเราจับดูสิเจ็บไหมตอนเนี้ย
มันมันจะตึงกว่าแล้วก็จับจับลงไปมันจะ
ใช่มันจะตึงกว่าใช่ละ
เออ
มันจะเป็นเหมือนเหมือนกับมันจะเป็นแข็งแข็งอ่ะมันกล้ามเนื้อตัวนั้นมันจะแข็งแข็งอ่ะ บางทีนอนตกหมอนตกอะไรไหมนี่
อ๋อข้างซ้ายอยู่ผู้นอนตกหมอนนะ
อืมใช่บางทีคนชอบนอนตะแคงเนี่ยข้างไหนตึงข้าง
Um,
ข้างไหนตึงจะนอนตะแคงข้างนั้นเยอะอ่ะมานี่เอาแรงสู้
so he suggests that the if
นะมีแรงไหม อืม
if we we touch this and this
โอเคขยับลงไป
part,
อืม
so just only one part of the neck, so we just grab that part and push it I really
อืม อ่ะกอดอก บางทีเนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าเอ่อ อะไรนะเราจะเรียนเนี่ยจิตมันต้องมีสมาธิอ่าไม่ใช่โอ้เจอคนนี้สวยหน่อยจะกอดนานๆหน่อยไม่ได้นะ อ่าอะไรนะตอนที่จะมาตอนที่จะมาจะเรียนนั่นเนี่ยนะอ่าโดยเฉพาะเรียนล่าสุดที่ ศาสตร์ญี่ปุ่นเนี่ยอาจารย์บอกว่าคุณจะไปถึงระดับธรรมะสูงๆเนี่ยคุณต้องรู้จักร่างกายอนาโตมีของคุณก่อนอะไรเนี่ยนะแล้วเสร็จแล้วเหมือนกันก็เพราะว่าอาจารย์ท่านสอนนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเวลานวดกันเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ใส่สักชิ้นเลยนะใส่ชุดลงเกิดอะไรเงี้ยถ้าคุณไม่มีสมาธินี่ตายเลยอะไรนั่นนะแต่ตอนมาไปญี่ปุ่นยังไม่เคยนวดอย่างนั้นนะยังไม่เคยเจอเลย <laughs> ก็เนี่ยแหละบางทีนะมันจะอันนี้มันจะเป็นอันนั้นนวดน้ำมันหรือนวดอะไรเนี่ยนะแกว่าบางทีหลวงพ่อนั้นเมื่อก่อนแต่ก่อนท่านบอกท่านท่านสอนอย่างเงี้ยนวดน้ำมันกดจุดบางทีใส่แค่สองชิ้นอะไรทำนองนั้นบางทีไม่บางคนนี่ไม่ใส่สักชิ้นเลยนะบางทีกับน้องชายจะมาเนี่ยรักษาพวกฝรั่งเนี่ยบางทีเขาเข้ามาปุ๊บไม่รู้ว่าอะไรนะยังไม่ได้ทันถามหมอเลยเอากางเกงออกอะไรออกเหลือแค่ชั้นเดียวอะไรนะกางเกงในชั้นเดียวอย่างเงี้ยบางทีก็มีมันเป็นมันคล้ายๆว่าเขาเขาเขาไม่ได้แคร์อะไรแล้วเราเป็นหมอเราจิตเราต้องมีสมาธิอ่าไม่ว่าท่าไหนท่าไหนกอดอะไรท่าอะไรเนี่ยบางทีเราไม่เหมาะกอดเราบางทีเราเห็นนี่เขาผู้หญิงเขากลัวเขาอะไรเราก็ใช้ท่าเข่าไปอ่าท่าผีมือผีเสื้อไปแต่ถ้าเป็นท่าเนี่ยมันจะอ่าถึงพริกถึงขิงดีอ่ะนะอ่าบางครั้งเนี่ย
ใช่
บางทีเราก็ถ้าเราจำผู้ชายแล้วก็เอาหมอนมาลองเราทำผู้หญิงก็เอาหมอนมาลองก็ได้เราเราอย่าไปไปอะไรนะอ่าติดไปโดนแตะเนื้อต้องต้องอะไรเขาอะไรทำนองนี้นะอืม
อันนี้ต้องมันมันต้องฝึกให้มันถนัดบ่อยๆครับเออแต่จริงๆมันไม่ยากครับ
ต้องทำบ่อยๆนะ กดลอง
บ่อยๆทำบ่อยๆก็ได้
หายใจลึกๆดังไหม ดังไหมเออ
Yeah.
ถ้าถ้าเนี่ยมันจะโล่งมันจะเบามันจะสบายดีนะ
Did it, master, master, master?
ฮะ
Did it crack?
ฮะ
Did you hear a crack?
เนี่ย
Yeah.
ครักเนี่ยครับครักเอาละครักอ่าอ่ะนอนตะแคงเลยไม่ต้องเช็คกำลัง
เราไม่ยิน
นะ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดผู้ผู้รักษาจะได้
ทำเป็นแถวเลยเนี่ย อืม
ถ้าคนไอ้เจ้าเจ้าผู้ป่วยเขาจะได้ยินร่างกายเราเนาะ
อืม เนี่ยอันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน
เออ
เราต้องล็อกให้แน่นๆเห็นไหมล็อกให้แน่นๆนะจับนะเห็นไหมดูนะดูดู
อืม
โน้มตัวมาเยอะๆเนี่ยเราต้องติดไหมเราก็โยกตัวหนึ่งสองสาม
ไม่เอาท่าไหนก่อนที่ที่เราถนัดเราท่านั้นก่อน เอาท่าที่เราชอบ
เห็นไหมหนึ่งสองสาม
อืม
เนี่ยมันแค่หมุนนิดเดียวนะมันแค่ออกแรงจังหวะนิดเดียวเราอย่าไปเอาเอาตรงข้างบนเนี่ยเราต้องเอาต้องเอวอ่าอีกข้างหนึ่ง
ชอบท่าไหนเอาท่านั้นให้คล่อง
อืม
เราค่อยไปเปลี่ยนท่าอื่นทำท่านั้นให้คล่องให้ได้
ขยับมามานิดนึง ข้างล่างเหยียดให้กัน
ชอบท่าไหนเอาท่านั้นเลย
อืมเห็นไหมอ่ามืออ่าดูกระดานในเก่งไหม one two three เห็นไหม
แต่ว่าเราต้องมีเทคนิคเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำกับพื้นปุ๊บอะ
อีกที อืม
ผู้รักษาจะเจ็บ
อ่าลุกได้แล้วแค่นี้
ถ้าเราไม่รู้เทคนิคเพียงพอนะผู้รักษาเจ็บ
ไม่ยากอะไร
ขึ้นไหม
อ่ะต่อไปเราลุกนั่งนั่งนี่
แน่นอนเลย
ไม่ไม่อันนั้นเมื่อวานเราลองแล้วอันนี้นั่ง หันหน้าไปทางนี้
จะได้รู้ความรู้สึก
อืมทำความรู้สึก
เออ
ไม่แล้วบางทีเราต้องถูกจับบ่อยๆถูกจับบางครั้งเราต้องรู้ว่าอ๋อมันไม่น่ากลัวเนี่ยเราเห็นคนอื่นจับเอ๊ะมันเหมือนคอมันจะหลุดคอมันจะตายมันจะขาดเลยเอ๊ะเราทำไปเอ้ยเราก็รู้สึกว่าปวดหัวอะไรอะไรเอ๊ะรู้สึกมันเบามันโล่งเลยอะไรนะยกมือขึ้น อืม
มันจะมี
โอเค
ข้าว
one two three เออ one two three
อืม
โอเคมือวางลงนะ
แต่เนี่ยอย่างเงี้ยโชคดีเพราะว่าวันแรกๆอ่ะกระดูกมันก็จะคลายแล้วเราค่อยๆคลายไป
อืม ขยับไปหน้านิดหน่อย นะ เหมือนกันเราก็ยกเข่าอย่างเงี้ยนะแล้วก็
ก็เหมือนว่าเราได้รักษาไปด้วยเออโชคดี
แล้วก็ แนบมากอดกอดให้แบบให้อะไรนะ
อกที่หัว
แนบแนบอกชิดหัวถ้าเราเป็นผู้หญิงไม่สะดวกแล้วก็เอาหมอนเตรียมหมอนเล็กๆมาสักลูกหนึ่งมา setting เรานะไปสบายสบายจะเก่งจะก้มนิดหนึ่ง
ที่ตื่นเมื่อวานทำอะไรไม่ได้เลย
เห็นไหม อันนี้เห็นไหมแล้วก็ดูซิลองโยกดูซิเขาเก่งไหมหนึ่งสองสามไม่เก่งปุ๊บแล้วก็เก่งแล้ว เนี่ยอันนี้จะง่ายกว่าท่าที่นี่นะ
ลองเลย
แล้วก็อันนี้ ไปที่ไหนเนี่ยบางทีอาตมาจัดจัดนะบางทีเราจัดเนี่ยมันมีนั่งเนี่ยอาตมาขึ้นดอยอินทนนท์พอดีมีคนนั่งหลับไปพอตื่นไปปุ๊บอ๋อคอเคล็ดอาตมาก็มีเก้าอี้ม้านั่งอยู่แถวใต้ต้นไม้อ้าวนั่งตรงนี้จัดบางคนว่าอาจารย์ท่านี้ยังไม่ได้สอนเนี่ยอาจารย์ลักไก่เนี่ยอาจารย์อะไรหวงวิชาเนี่ยอะไรอะไรออกแรงสู้ดิ เห็นไหมมีแรงได้ไหมออกแรงสู้ดิ อืมเตรียมกันไว้แล้วคืนนี้ต้องเลี้ยงกาแฟสักแก้วหนึ่ง
<laughs> เตรียม
โอเคนะ โอเคสบายสบาย เออเนี่ยถ้าเกร็งฝืนเนี่ยมันจะมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเราต้องขยับให้ดูว่าเขาเกร็งไม่เกร็งปุ๊บมันถึงจะ อ่าได้ข้อนึงโอเคโอเคโอเค ออกแรงสู้
No
มันต้องจับจังหวะเพราะที่เราทำบ่อยๆมันถึงจะเป็นนะถ้า
แต่ท่านี้จะเก่งผู้ป่วยจะเก่งจะเก่งตาม
อ่าโอเคนั่งตัวตรงๆนะอันนี้ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราไม่อยากกอดให้เขากินเต้าหู้เราเยอะเกินไปแล้วก็อันนี้ไม่อยากได้ลูกค้าเยอะก็อันนี้
ลูกค้าเยอะ
โอเคนั่งตัวตรงๆตรงๆอืม
ใกล้ๆเออ
อืมอีกทีนึง อ่าบางทีอันนี้มันจะได้ช่วงล่างนิดหน่อยโอเคอ่านั่งหันหน้าไปทางนี้ไป
โอ้
เท้าตรงๆอ่ะเอาขายกขึ้นมาเออแม่ขายกมือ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 ขาเหยียดให้ตรงๆ
ตัวสูงเลย
ใช่ไหม อืมห้ามเอาเข่านะเข่าอย่างเงี้ยลองดูเอาเข่าอย่างนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อเจ็บ
<laughs> เจ็บใช่ไหมเพราะเข่ามันมีไม่มีอะไรรองไงเราเอากล้ามเนื้อตรงช่วงเนี้ยช่วงหน้าแข้งของเราเนี่ยมันรองไหมมันจะไม่เจ็บไหมอ่าเห็นไหมเจ็บไหมไม่เจ็บเนาะ
อืม
อ่าไม่เจ็บอ่าโอเค ปั๊บปึ๊บอาปาก อันนี้ก็เหมือนกันไหมเวลาเคล็ดลับมันก็ไม่ยากนะ ให้ล็อกให้แน่นๆเข่าให้อยู่นิ่งๆเรามาเอามือเนี่ยเห็นไหมระหว่างเข่ากับอะไรนะ ข้อมือให้เท่ากันแล้วก็แค่ขยับตรงแค่มือแค่นั้นไหมเห็นไหมขยับเห็นไหม เห็นไหม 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 อ่าไม่ใช่ไม่ใช่บางบางทีเราชอบแบบสไตล์ไทยอ่ะเราใช้เข่าแบบนั้น
เขาทิ่ม
เป็นไงบ้างเจ็บไหมเออเนี่ยมันมันไม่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 ซอฟเท่าไหร่นะเราแค่เอามือล็อกแกแบบนี้อ่าแบบนี้เราดูไหม
แค่นี้เอง
แค่นี้นะกระตุกตรงนั่นแหละอ่านี่แหละบางทีแต่มาสองปีนะไปถึงอ๋ออาจารย์ทำไมมันทำไมบอกเคล็ดลับให้เราก็นึกว่าเอาเข่าอาจารย์จึ๊บจึ๊บจึ๊บมันไม่ใช่อ่ามันแค่กระตุกตรงมืออะไรเนี่ยนะเอามือประสานตรงนั้น
แค่นี้เองอ่ะเออ
เอาเอามือประสานไว้อ่าโอเคนอนลงมา นอนลงมาเลยนะอันนี้เอาเข้าหลัง โอเคสอดเข้าไป
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ สมาธิ
put inside นะ
เออนวด
หายใจเข้า
นวด
เอา เข้า ออกหมดเลยนะพอออกหมดแล้วนี่แค่แรกเราก็ตุกเข้าไป
อ๋อ
อ่าเนี่ย
อืม
อันนี้ก็จะคลายช่วงเนี้ย
จังหวะออกใช่ไหม
คนที่แน่นอกจุกอก
จังหวะออกส่วนมากเขาจะทำจังหวะออก
หรือว่าอะไรเนี่ยอ่าเนี่ยหรือว่าถ้าไม่เอาท่านี้ท่านี้เราเลือกท่าใดท่าหนึ่งนะเอามือสานอีกทีถ้าเราไม่ทำท่าเมื่อกี้เราก็ทำท่านี้ท่ายกนี่ หายใจเข้า หายใจออกออกหมดอึ๊บ อ่ามันเหมือนกันมันก็จะดังช่องครบตรงนี้แหละนะนั่นคือสมาธิ
แค่เฉย
ใส่มือไว้มือไว้
ๆโอเคคุณชัดแค่นี้
หนึ่ง สองเห็นไหมต้องโยกโยกแล้วก็ให้มันมีอะไรนะ มีช่องว่างนะ อ่าฟรีอ่า one and two three มีวิลลี่แลกโอเค one two three อึ๊บ ได้ทุกชุดเลยนะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมันอ่อนไปหมดแล้วมันง่ายนะเพิ่งหลับเพิ่งตื่น มันง่ายๆนะเราดูว่าให้มันง่ายๆก็แล้วกันบอกว่าง่ายๆมากเลย really easy นะหนึ่งสองสามนะ
มันจะมีแรงเหวี่ยงเยอะแต่ว่าเราต้องแบบพยายามเหวี่ยงให้ได้คนส่วนใหญ่เหวี่ยงไม่ค่อยสุดเหวี่ยงไปแค่แบบว่าครึ่งมืออะไรเงี้ยมันจะไม่ได้
อืม เสร็จแล้ว โอเค คุณก็คุณก็เตรียม สาม
Which which uh, part of the spine you crack with that?
อ๋อ from L one L five อ่า L one L two sometimes
Show him.
travel yeah L L this maybe here
โอ้ยดีมากเลย
Here.
yeah เอ่อ
อ่ะ ดี
เอาติดกันเลยอาจารย์ติดกันเลยเดี๋ยวเรา
มากเลยอ่ะ
Yeah.
ท่าพม่าท่านี้สวย
เออแต่มันต้องทำได้
Okay, thank you, master.
คือมันมันดีตรงที่มันทำที่ไหนก็ได้
นะ